เอ่อ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมการลอกลายรถอีแตนนะครับ ตอนนี้กำลังลอกลายโดยช่างปอครับ ดูการลอกลายนะครับ ตัวนี้คือเรา พ่นสอง step นะครับ ฟ้ามิ้นท์แล้วก็ตัดเงาน้ำเงินเข้ม แล้วก็ตัดคมด้วยเงาดำครับ ตัดคมด้วยเงาดำ แล้วก็ ลอกเสร็จเดี๋ยวก็จะเคลือบครับ แต่พอดี ตอนนี้ยังไม่ได้เคลือบครับ รอ ไล่เก็บงาน เพราะว่ารถคันนี้มันใหญ่ครับ เป็นหกล้อยาว ค่อยๆเก็บท้ายไปก่อนครับ แล้วก็ ซ้ายและขวาด้านหน้านะด้านหน้าครับ ตัวนี้คือลอกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆหน่อยครับ โอ้ เขาลอกอย่างนี้ใช่ไหมช่างปลอ อ๋อเขาลอกลายลอกอย่างนี้ ยากไหมนี่ครับการลอกลายนี่
โอ้ง่ายมากจะแปะยากมากครับ
<laughs> โอ้ นึกว่าจะโม้ซะหน่อยว่าลอกยาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ชมใหม่อีกครั้งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ อู่ป๊อกการช่างจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ศูนย์แปดหกศูนย์ห้าเจ็ดสามเก้าหกห้าครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถทุกชนิด รถยก รถสไลด์ครับ รถเทรลเลอร์ครับ ทุกชนิดเลย ซื้อขายรถอีแตนมือสองก็ มีให้ชมกันหลายคันอยู่นะครับ นู่นครับหน้าบ้าน นี่ก็กำลังทำอยู่ครับ เป็นรถดัม ตัวนี้ก็ ตัดสีให้มันคล้ายๆไทเทนะครับ ยังไม่ได้เคลือบเงา นี่เป็นรถดำครับ กำลังต่อไม้